Mazda สอง หนึ่งจุดห้า Spirit Sedan เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสอง โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต กระจกปรับไฟฟ้า ระบบ central lock แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction กุญแจรีโมท เกียร์ออโต้ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ สี่พัน บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ ภายในสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ได้เบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ